สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเนื้อหมูแดดเดียวครับ ครั้งแรกครับ บ่เคยหมัก แม่บ่อยู่ครับ ธรรมดาให้ยายตึงเฮ็ด แต่มีเนื้อหมูครับ ธรรมดาเนื้อแดดเดียวนี่มันสิเป็นเนื้องัวครับ สิแซ่บกว่าเนื้อหมู แต่มันแพงครับ โล 300 กว่า โล 100 กว่า แต่ผมนี่พ่อครัวมือหน้าใหม่ครับ ใส่ทุกอย่างที่มี ตำกระเทียมลงไปครับ คือพ้อหยังก็ใส่อันนั้นครับ หั่นเลยครับหมู หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ แท่งจั่งซี้เลยครับ หมูมันแข็งอยู่ พริกไทยครับ ใส่หลายหอมหลาย ซีอิ๊วขาว บ่ใส่หลายครับ เพราะว่าสูตรผมนี่เน้นใส่ทุกแนว ใส่อย่างละนิดละหน่อย น้ำปลา ผงปรุงรส ยี่ห้อใดก็ได้ แล้วแต่มักครับ ทีเด็ดครับ ห่อใหญ่เลย อายิโนะโมะโตะ นัวๆ เลย ซอสปรุงรสนำ ซอสหอยนำ ตากแดดเดียวครับ น้ำตาลต้องได้หลายครับ มักมันหวานครับ พอดีประมาณนะครับ สูตรผมสิเพิ่มสีสันให้เนื้อหมูสีงาม เวลาทอดมันดำ ใส่ซีอิ๊วดำนำครับ หอมพร้อม ต้องใส่มือครับ จั่งเข้าเนื้อ นี่ครับ แค่นี้ครับ ธรรมดาอยากใส่งานำอยู่ มันมีงาเหลืออยู่ครับ แต่บ่ใส่ดอก เวลาเราไปคั่วไปทอดมันสิไหม้ก่อน เฮ็ดให้เนื้อหมูบ่แซ่บ ครับ แซ่บแน่นอน ใส่ซุแนว เน้นชูรสหลายๆ พริกไทยหอมๆ เทียมตำใหม่ๆ แซ่บนำผงชูรสครับ ซีอิ๊วดำ ตากแดดเดียวครับ แล้วก็ทอดปิ้งกินก็ได้ครับ ปิ้งตำบักหุ่ง ทอดกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ข้าวสวยฮ้อนๆ ที่หนึ่งเลยครับ เนื้อแดดเดียว แต่ให้มักต้องติดมันจักหน่อย แต่อันนี้ส่วนใดบ่เกี่ยวครับ เอาอย่างเดียว ธรรมดาก็หมักไว้ก็ได้ครับ หมักไว้โดน อยากให้หอมๆใส่ไทยอีก กินกับข้าวมันสิหอม ตอนนี้ครับ แนวตากของยายตึง ก็จะตากผ้าตากซี้นแห้งเลาแต่ก่อน ล้างแล้วครับ ตอนใช้งานมาดู ก็เลยออกสีดำๆจักหน่อย ตากแดดเดียวครับ มันสิได้หมาดๆ ตากหลายแดดมันแห้ง ส่ำนี้สิพอดีมันหมาดนุ่มๆ แดดกำลังดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวถ่ายหม่องตากให้เบิ่ง ค่อยเรียงไปครับ สิได้ทั่วถึง สิได้แห้งพร้อมกัน หมูประมาณบ่ถึงโลเด้อครับนี่ หมูประมาณ 8 ขีด เพราะว่าซื้อมาโลหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดกินไปแล้วส่วนเที่ยหนึ่ง เฮ็ดราดหน้าไปแล้วครับ เที่ยหนึ่งที่ซื้อมาเฮ็ดราดหน้า แต่โดนๆ โลละ 150 บาทนี่นะครับ หล่นลงมาที่นี่ เดี๋ยวเวลามันแห้งมันก็จะยุบเข้าหากันคือเก่าครับ ยับออกกัน ยับออกกัน เบิดแล้ว เครื่องใส่อีกเลย ให้เบิ่งตอนตากครับ เบิ่งแดดฮ้อนๆ มื้อนี้ ครับ เราสิมีที่ห้อย หัวตั้งแรงตากไว้ เฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กินครับ นี่ครับ มื้อนี้แดด บ่ต้องห่วงเลยแดดนี่ แดดจ้าๆ เอาห้อยไว้เทิงไม้ กันเดี๋ยวฝนตกห่ำ นะครับ เสร็จเรียบร้อย หมูแดดเดียวสูตรผมเอง ตกมาอีกครับ เดี๋ยวแดดมันเบิด ต้องห่วงครับ มื้อนี้แดดแรง เบิ่งท้องฟ้า แดดเดียวครับ จัก 3 ชั่วโมง แดดแฮงบัดนี้ 3 4 5 ชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยครับ หมูแดดเดียว เบิ่งหน้าตาคนเฮ็ด <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ